อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความสมดุลที่มองไม่เห็นนั้น มักแสดงออกมาในรูปของกรรม ทุกเหตุการณ์ในชีวิต ล้วนเป็นผลของกรรมทั้งนั้น เมล็ดที่หว่านในช่วงเดือนมีนาคม ถึงเมษายน ย่อมเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนสิงหาคม กันยายน กระบวนการอาจช้าหรือเร็ว แต่ไม่เคยพลาดนัด กฎแห่งกรรมนั้นต้องเริ่มฝึกฝนจากความคิดแวบแรก เพราะว่าการปลูกเหตุแห่งรัก ย่อมนำผลแห่งรักมาให้ การปลูกเหตุแห่งโกรธ ย่อมนำผลแห่งความเจ็บปวด จิตแวบแรกที่ปรุงแต่ง ได้ปูทางสำหรับอนาคตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตระหนักรู้ในความสมดุล และเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรม จิตจึงอิสระและเปิดกว้าง ดังนั้นจงปลูกหว่านคุณธรรม จะเก็บเกี่ยวดอกผลอันงดงาม ฉันรู้ว่าความผาสุกของชีวิต จะต้องใช้ความสัมพันธ์ที่ปรองดองสมานฉันท์ไปรังสรรค์ความสมดุล ความสัมพันธ์คือดินที่หล่อเลี้ยงชีวิต ความกลมเกลียวปรองดองของจิตคือรากฐานของความสมดุลของครอบครัว การงานและสังคม สิ่งที่เรามองเห็นว่าผิดหรือถูกนั้น แท้จริงเป็นเพียงภาพสะท้อนจากจิตที่แบ่งแยก เมื่อเกิดความสุขและทุกข์คละเคล้ากันไป ล้วนมาจากจิตที่ยึดติดในการแบ่งแยก อย่าคิดว่าฉันถูกอยู่เสมอ หากยอมให้ผู้อื่นถูกบ้าง ความสมานฉันท์ก็จะคืนกลับมา อีกทั้งเปิดจิตให้กว้างพอ ไม่คิดเล็กคิดน้อย ปล่อยให้บางเรื่องคลุมเครือบ้างก็ดี นั่นอาจเป็นจุดเริ่มของการให้แสงดาวถือกำเนิดในความคลุมเครือนั้นก็เป็นได้ อรุณสวัสดิ์ ผู้ทำคุณงามความดี ดูเหมือนเป็นคนโง่เขลาที่สิ้นเปลืองเวลาและกำลัง แท้จริงแล้วกลับเป็นวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ที่ถูกปลูกฝังลึกลงไปข้างใน โชค ลาภ และสิริมงคล กำลังให้รางวัลอันงดงามแก่เรา อย่างเงียบๆ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ว วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด